สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ก็พบกันอีกแล้วนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นป .5 นะครับสำหรับวันนี้เราก็ อยู่ใน EP ที่ 8 แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องอิทธิพล ของอารยธรรมอินเดียในชั่วโมงที่ 1 กันครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยคุณครูก็อยากให้นักเรียนหยิบสื่อ on hand ขึ้นมาก่อนนะครับ สื่อ on hand ของเราเนี่ยเราก็จะใช้หนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะครับสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้เนี่ยอยู่ในหน้าที่ 19 และก็หน้าที่ 20 ครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีนที่มีผลต่อสังคมไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยและก็ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบันเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากอารยธรรมอินเดีย และก็จีนมาตั้งแต่อดีตเลยนะครับ เช่น ภาษา ศาสนา อาหาร รูปแบบงานศิลปะเป็นต้นครับ ซึ่งประเทศส่วนใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จะได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมมาจากอินเดียเป็นส่วนใหญ่นะครับ ทั้งในด้านศาสนา ด้านศิลปะ ด้านภาษาและวรรณกรรม แต่ก็จะมีประเทศเวียดนามนะครับที่ได้รับอิทธิพล วัฒนธรรมมาจากประเทศจีน ทั้งในด้านภาษา ศิลปะ รูปแบบการปกครอง ส่วนพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลมาจากจีน เพราะว่าพระพุทธศาสนาของประเทศเวียดนามเนี่ยเป็นนิกายมหายานนะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงอารยธรรมของ อินเดียนะครับ อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียที่มีอยู่ในสังคมไทยและก็ในสังคมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีมานานแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียด้านอักษรศาสตร์นะครับ ภาษาขอมได้รับอิทธิพลมาจากภาษาอินเดีย รวมไปถึงภาษาไทยที่ประดิษฐ์ขึ้นในสมัยสุโขทัยเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลมาจากภาษาขอมอีกทีหนึ่งนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเรายังได้รับภาษาบาลีสันสกฤต มาจากหลากหลายทาง เช่น ผ่านทางพระพุทธศาสนา หรือผ่านทางพราหมณ์ที่เดินมาทางมาจากอินเดียและก็เขมรนะครับ อีกทั้งเรายังได้รับวรรณคดี เช่น รามเกียรติ์ ชาดกทางพระพุทธศาสนา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตเนี่ยก็ยังมีอิทธิพลอยู่ อันจะสังเกตได้จากชื่อของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อของคนไทย ชื่อของคนอินโดนีเซีย และก็ชื่อของคนกัมพูชา อีกทั้งภาษาขอมนะครับ นักเรียน ในปัจจุบันเราก็จะเห็นอิทธิพลของภาษาขอมได้จากนะครับ 1 การ สักยันต์ การสักยันต์ไม่ว่าจะเป็นการสักยันต์ในร่างกายเป็นลวดลายต่างๆ แล้วก็จารึกอักษรขอมลงไปในผิวหนังนะครับ หรือการทำผ้ายันต์ ต่างๆ ก็ใช้อักษรขอมเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ย เราก็จะเห็นได้จากหลากหลายคำในประเทศไทยเลยนะครับ ลักษณะคำไทยที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตก็มีหลักสังเกตได้ดังนี้ครับ 1. มักจะเป็นคำที่หลายพยางค์ เช่น กษัตริย์ พฤกษา ศาสนา อุทยาน ทัศนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ 2. เนี่ยตัวสะกดมักไม่ตรงตามมาตรา เช่น เทวัน เทวันแม่กลใช่ไหมครับ แต่ว่า เทวันเนี่ยใช้ ยอหญิงสะกด อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เนตร อากาศ พิเศษ อาหาร คำเหล่านี้ก็เป็นคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตนะครับ ต่อไปนิยมมีตัวการัน เช่น การ เกณฑ์ มนุษย์ สัมภาษณ์ อาทิตย์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ และอันที่4นะครับ มักประสมด้วยพยัญชนะ คอละคัง ชอเชอ ดอชดา ตอปัตตัก ทอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอนเนน พอสำเภา สอฤาษี สอศาลา ตัวลึและตัวลือ เช่น พยัคฆ์ อัชราไสย กฎ ปรากฏ สันฐาน คุด วัฒนา เนน โลก ศึกษา บุรุษ ฤทัย เป็นต้น แต่ก็มีคำยกเว้นนะครับ คำว่าฆ่า คำว่าเคี่ยน คำว่าคล้อง คำว่าศอก คำว่าศึก คำว่าเสก คำว่าเศร้า ทั้งหมดนี้เป็นคำไทยแท้นะครับ นักเรียนลองสังเกตชื่อของนักเรียนดูนะครับ มีคำเหล่านี้หรือ มีลักษณะสังเกตตามที่คุณครูกล่าวมาหรือเปล่า ถ้ามีนะครับ สันนิษฐานได้ก่อนเลยว่าเป็นคำไทยที่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤตนั่นเองครับ ต่อมานะครับนักเรียน อิทธิพลทางด้านกฎหมาย ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยได้รับอิทธิพลทางด้านกฎหมายมาจากกฎหมายของอินเดียนะครับ นั่นก็คือคัมภีร์พระธรรมศาสตร์ ซึ่งเป็นหลักกฎหมายของประเทศต่างๆ ดังนี้ เช่น กฎหมายของประเทศเขมร กฎหมายของประเทศลาว กฎหมายประเทศพม่า กฎหมายประเทศมอญ และ ที่สำคัญนะครับก็คือกฎหมายของประเทศไทย ด้วยนะครับ ซึ่งกฎหมายของประเทศไทยเนี่ยใช้มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา จนมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยนะครับ ก่อนที่จะมีการปฏิรูปกฎหมาย โดยให้ทันสมัยขึ้นในการใช้นะครับ โดยเราจะใช้แบบตะวันตก ในรัชสมัยของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นั่นเองนะครับ กฎหมายไทยได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมอินเดียผ่านทางมอญนั่นก็คือคัมภีร์พระธรรมศาสตร์นะครับ ซึ่งมอญเรียกคัมภีร์พระธรรมศาสตร์ว่าคัมภีร์พระสัทธรรม คัมภีร์พระ ธรรมสัทธรรม ซึ่ง ถือว่าเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อถือว่าไม่ได้เกิดมาจากสติปัญญาของมนุษย์นะครับ แต่เกิดขึ้นมาจากพระเจ้า เป็นผลงานของพระเจ้าเป็นผู้ประทานให้ใช้เป็นหลักเกณฑ์ในความอำนวยความยุติธรรมของพระมหากษัตริย์ คัมภีร์พระธรรมศาสตร์เนี่ยได้เผยแพร่ไปในดินแดนต่างๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมของอินเดีย ซึ่งกฎหมายของอยุธยาที่ได้มีการประกาศใช้ตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองหรือสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่1เนี่ย ก็ได้รับอิทธิพลมาจากคัมภีร์พระธรรมศาสตร์เช่นกันนะครับนักเรียน ต่อมาครับ อิทธิพลทางด้านศาสนา เดิมชาวพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็มีความเชื่อในเรื่องนับถือผีนะครับไม่ว่าจะเป็น นับถือผีฟ้า นับถือผีบรรพบุรุษ ต่อมาเนี่ยก็ได้รับอิทธิพล จากวัฒนธรรมอินเดียทางด้านศาสนานะครับต่อมาก็ได้รับอิทธิพล ได้รับศาสนาพราหมณ์ฮินดู แล้วก็ได้รับพระพุทธศาสนามาจากประเทศอินเดียนั่นเองนะครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับก็เห็นได้จากหลักฐานโบราณสถาน โบราณวัตถุเช่น นครวัดนครธมในประเทศกัมพูชา นครวัดนครธมเนี่ยเป็นปราสาทหินอ่อนแบบขอม ในภาคตะวันตกเฉียงใต้ ขออภัยครับในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศไทยและก็ประเทศลาวนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือโบโรบูดู อยู่ในเกาะชวาในประเทศอินโดนีเซียนะครับ อีกทั้งยังมีวัดและก็เจดีย์มากมายในประเทศเมียนมาประเทศไทยประเทศลาวและก็ประเทศกัมพูชาครับ ซึ่งดินแดนไทยนั้นก็ได้รับอิทธิพลมาจาก ศาสนาของพราหมณ์ฮินดูและพระพุทธศาสนาเนี่ยมาตั้งแต่โบราณกาล โดยแว่นแคว้นที่เจริญรุ่งเรืองในประเทศไทยก็ได้แก่ ทวารวดีอาณาจักรละโวก็ได้รับอิทธิพลด้านศาสนาจากอินเดียในสมัยสุโขทัยนะครับ นอกจากนั้นยังได้รับพระพุทธศาสนามาจากนครศรีธรรมราชจึงทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่ง ที่สำคัญที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตและการสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมของคนไทยจนมาถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับนักเรียน เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนสำหรับเนื้อหาใน EP นี้นะครับ คุณครูหวังว่านักเรียนก็คงจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอิทธิพลของอารยธรรมอินเดีย กันไม่มากก็น้อยนะครับ สรุปให้ฟังอีกนิดนึงนะครับ อิทธิพลของอินเดียที่มาจาก ที่มายังภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมไปถึงประเทศไทยเนี่ย ก็มี หลากหลายด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านภาษา ด้านอักษรศาสตร์นะครับ ด้านอักษรศาสตร์หรือด้านภาษาเนี่ย ประเทศไทยหรือประเทศในอินเดีย ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็ ส่วนใหญ่ก็จะได้รับอิทธิพลมาจากอารยธรรมอินเดียนะครับ รวมไปถึงทางด้านการเมืองการปกครองทางด้านกฎหมายเนี่ย ประเทศ ส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพม่ามอญ ลาวเนี่ยหรือไทย แม้แต่ไทยเองก็ได้รับอิทธิพลมาจากอารยธรรมอินเดียนะครับ ซึ่ง กฎหมายประเทศต่างๆเนี่ยก็มาจากคัมภีร์พระธรรมศาสตร์ ซึ่งเป็นหลักกฎหมายของอินเดียนะครับ และที่สำคัญก็คือทางด้านศาสนาเนี่ยซึ่งแต่เดิมเนี่ยชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จะนับถือผีนะครับ ต่อมาก็มีการเผยแพร่ศาสนา ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ หรือศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาจากประเทศอินเดียนะครับ ก็ทำให้ชนพื้นเมืองเนี่ยเปลี่ยนจากการนับถือผีมาเป็นนับถือพราหมณ์ฮินดู นับถือพุทธ หรือบางพื้นที่นะครับก็รับวัฒนธรรม จากศาสนาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพุทธหรือพราหมณ์ฮินดูเนี่ยมาปรับประยุกต์ใช้ ในภูมิภาคในประเทศของตนเองนะครับ ซึ่งดินแดนไทยเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลมาจาก อินเดียเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านพระพุทธศาสนา หรือ ทางด้านภาษาทางด้านวัฒนธรรม แม้แต่การแต่งกายนะครับ ซึ่งใน EP ที่แล้วเนี่ยก็ได้ อธิบายไปแล้วว่าอะไรบ้างที่เรา รับมาจากอินเดียนะครับ ก็ย้อน ทบทวนให้นะครับ การแต่งกายก็อย่างเช่น การนุ่งโจงกระเบนนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็ได้รับวัฒนธรรมมาจากอินเดีย หรือทางด้านอาหารนะการปรุงอาหารด้วยเครื่องเทศต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกงต่างๆเนี่ยเราก็ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดียเช่นกันนะครับ หรือ แม้กระทั่งการเคี้ยวหมาก ก็ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดียเช่นกันนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ เนื้อหาก็คงจะมีเพียงเท่านี้สำหรับภาระงานใน EP นี้ก็ยังจะ ไม่ได้มอบหมายให้นักเรียนทำนะครับ เอาไว้ให้เราจบเรื่องอิทธิพล ของอารยธรรมอินเดียก่อนแล้วค่อยมาสรุปความรู้ที่เราได้มาเป็นชิ้นงานมาเป็นผลงานของเราในตอนต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับใน EP นี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ก็อยากให้นักเรียนทุกคน ตั้งใจเรียนนะครับไม่ว่าจะเรียนแบบไหนเราก็เรียนได้แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับสำหรับใน EP นี้คงจะลากันเพียงเท่านี้แล้วก็พบกันใหม่ ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ